ตอนนี้อยู่ในห้อง อาหารที่เป็นห้องบุฟเฟ่ต์นะครับ หัวละสองร้อยห้าสิบ
กลับบ้านไปเอายาเลย
อ๋อ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่
ได้
เอาให้พี่ดูก่อนเนาะ
ได้ นี่เป็น
ใครจะมากิน
น้ำดื่มเพื่อนเพื่อน ถ้ามาเป็นกรุ๊ปก็จะนั่งน่าจะนั่งตรงนี้ โต๊ะยาวตรงนี้ เป็นโต๊ะยาว อันนี้ซี่โครงหมูตุ๋น อบซอส อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว นะครับ อันนี้เป็น ญี่ปุ่นเล็กๆอาหารญี่ปุ่นเล็กๆ ส้มตำ หอยจ้อ มีขนมจีบซาลาเปา แกงไตปลาเนี่ยน้ำพริก ลาบหมูตับ ไส้อ่อน หนุนปู ครับวันนี้เป็นรายการอาหารวันนี้นะครับและตรงนี้ก็เป็นผลไม้ แล้วก็มีกาแฟ นี่ข้าวครับข้าวเปล่า แกงเลียงวันนี้มีแกงเลียง แกงส้มมะละกอมะรุม ปลาช่อน นี่เป็นซุป หมดแล้วครับ